สวัสดีครับ ในโหมดต่อมาครับ จะขออนุญาต present ในส่วนของโหมดการวัดค่า โหมด LEQ นะครับผม โหมด LEQ เนี่ยสามารถตั้งค่าคือเรามาที่ในส่วนของปุ่มเซตปุ่มนี้ครับ พอเข้ามาที่เซตปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าเราต้องการ บันทึกค่าเนี่ย ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับ ซึ่งสามารถกดเซตไปเรื่อยได้ก็คือจะมี 30 วินาทีนะครับ 10 วินาที นะครับ 1 นาทีนะครับ 5 นาที 10 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 16 ชั่วโมง แล้วก็ 1 วันนะครับ ตรงนี้ ในที่นี้ผมจะขออนุญาตตั้งเป็น 30 วินาทีนะครับ ในการทดสอบให้ดูนะครับ ก็กด enter ครับ พอออกมานะครับ หน้านี้จะเป็นสถานีเราให้ เลือกก่อนว่าก่อนที่เราจะเริ่มวัดเนี่ยเราให้เลือกก่อนว่าเราต้องการวัดเป็นในส่วนของ frequency weighting scale ไหนนะครับ สามารถเลือกได้ ในนี้ผมจะเลือกเป็นDBC แล้วกันครับนะครับ แล้วก็ตัว time weighting เนี่ย ผมจะเลือกเป็น slow ก่อนนะสมมตินะครับ คราวนี้ถ้าต้องการเริ่มบันทึกข้อมูลเนี่ยให้เรากดปุ่ม play ครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัวเครื่องก็จะเริ่มนับถอยหลังที่เราตั้งไว้ 30 นาทีวินาทีนะครับ นับถอยหลังนะครับ ตอนนี้ก็จะโชว์ค่าที่หน้าจอหลักเป็นว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยค่าระดับเสียงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และจะโชว์ค่า max กับค่า min มาให้ครับ อันนี้จะค้างค่าไว้ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือมันบันทึกค่าครบ 30 วินาทีที่เราตั้งไว้แล้ว คราวนี้ถ้าเราต้องการบันทึกข้อมูลให้เรากดปุ่ม record นะครับ ครั้งหนึ่ง ตอนนี้คือมันบันทึกเข้าหน่วยความจำของเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการวัดในโหมดของ LEQ นะครับตรงนี้